ส่วนความใกล้ความห่างก็วัดระยะเอาเสียงเราก็เสียง ใกล้ไปแล้วก็ถอยไป ว่าไป
นมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นที่ไกลจากกิเลสด้วยเสียงเก้า ขอกราบขอความเคารพพระอาจารย์การละกิธรรมโม
อาจารย์การไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ครับผม
ถ้าไม่ได้อยู่ในที่นี้
เอาเฉพาะที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็เรียกว่าทั้งที่ประชุม
ครับผม ขอ
หมดเลย
ขอคารวะพระเถรานุเถระ พระนวกะ
ไม่ต้องเอาแค่พระเถระเถระพอ
ครับครับ
อ่า
อาจารย์การบอกว่านั่นนะ
และแม่ชี และสามเณร อุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน วันนี้เป็นวันขออุทิศ ในวันคล้ายวัน วันตายของ โยมได้นิมนต์พระมาเก้ารูป สิ่งที่ ผู้ตายได้กระทำไว้ในโลกนี้ท่าน ได้สะสมบุญและบุญบารมีไว้เยอะ เพื่อนฝูงที่จะ มาช่วยร่วมชุมนุมกัน ก็ได้จัดงาน จัดงานเมื่อคืนนี้มีมโหรสพ และ ตอนเช้าก็ได้นิมนต์พระมาเพื่อทำสังฆทาน ให้กับท่าน คุณ คุณ คุณงามความดีที่ ที่ผู้ตายได้กระทำไว้ใน ในชีวิต ที่ท่าน เสียชีวิตไป ในวัย แปดสิบเจ็ด ปี ก็ มี มีคุณประโยชน์อนันต์ มากมหาศาลใน ในโลกนี้ เพื่อนฝูงที่ได้มาช่วยชุมนุมและได้ จัดแจงเข้าของมา ไอให้ผู้ตาย ให้ผู้ตายที่ได้ได้รับนั้น ก็มีปรึกษากันในกึ่งพุทธกาล เขา เขามี เขามีพราหมณ์อยู่ผู้หนึ่ง ก็ ผู้ตายนี่ ก็ปรึกษากันว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้รับวัตถุได้ ก็มีแต่ผล บุญอุทิศ ที่ ที่ผู้ตายได้กระทำให้ เพื่อนเพื่อนผู้ตายที่ ที่กระทำให้ผู้ตาย มันก็มีอยู่ในตำนาน ของ คัมภีร์ สังกะ สังกยุตตะชาดก ก็มีพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อ โส โส พราหมณ์ โสโสภิตโสโสสนี ก็ได้ ก็กล่าวตำนานไว้ และอาตมาภาพก็ได้มา เอา พระสงฆ์เก้า เก้ารูปมาทำบุญแล้วก็รดน้ำมนต์ให้กับ ผู้ที่มาร่วมงาน ก็มีสังฆทานบ้างอะไรบ้างเนี่ยท้ายสุดนี้ ขออ้างอิง ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย ที่ ญาติโยมได้สั่งสม เป็น ภาวะปัจจัยเป็นทานให้กับ ผู้ผู้ตาย ก็ขอให้จงมี แต่ ความ จุลพิษและพรไทยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขาภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ทั่วทุก ทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ ไม่เป็นไรดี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 